ไอซ์ อภิษฎาท้อง แปด เดือน สามีตามดูแลถึงไทย จัดทริปกับลูกสาวก่อนคลอดสำหรับโค้งสุดท้ายครรภ์แปด เดือน ดาราสาวไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา อุ้มท้องควงสามีชาวฝรั่งเศส เดินทางไปเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ต ถ่ายรูปภาพอวดความสวยบนเรือ ทำเอาทะเลลุกเป็นไฟกับความเผ็ดนี้ โดยไอซ์ อภิษฎาได้โพสต์รูปบนเรือสุดหรู ทั้งภาพอาหารและที่พัก ก่อนจะแชร์รูปภาพลงโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นท้องป่องกันแบบชัดๆ เรียกว่าพัฒนาการลูกสาวโตเร็วไม่เบา ทั้งนี้ก็ได้เขียนแคปชั่น พาลูกสาวมาเที่ยวภูเก็ต เตรียมพร้อมจะเป็นเด็กภูเก็ตค่ะ ไอซ์ อภิษฎาเปิดบ้าน สี่สิบ ล้านที่สร้างให้พ่อแม่ ก่อนย้ายไปอยู่กับสามีแถบริมน้ำ โดยเป็นการพาทัวร์บ้านหลังใหม่ที่กำลังสร้าง ซึ่งไอซ์บอกว่าบ้านหลังนี้ตั้งใจจะสร้างให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่ ไม่ได้สร้างไว้เป็นเรือนหอ ส่วนตนนั้นอาจจะย้ายไปอยู่บ้านของสามีแทน โดยไอซ์เล่าว่าตอนที่มาซื้อที่ตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาสร้างบ้าน เพราะเป็นโลเคชั่นที่ไม่คุ้น แต่ตั้งใจจะซื้อให้พ่อกับแม่ พอบอกว่าซื้อให้พ่อกับแม่เขาก็บอกว่างั้นไม่อยู่ เลยทิ้งที่ดินตรงนี้ไว้นานมาก จนกระทั่งโควิดมา และรู้สึกว่ามันไม่แน่ไม่นอน เลยได้ฤกษ์ลงเสาเข็มสร้างบ้านเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวา ส่วนที่ดินที่ซื้อมาก็น่าจะไม่เกิน ห้า ล้านบาท ส่วนแปลนบ้านหลังนี้ตอนนั้นที่สร้างก็ไม่รู้ว่าตนเองจะมีครอบครัวหรือเปล่า เมื่อถามว่าอนาคตไอซ์จะอยู่ที่ไหน เจ้าตัวบอกว่าคิดว่าก็จะอยู่กับสามี แต่จะเป็นอีกโซนหนึ่งแถวริมแม่น้ำ ซึ่งฝรั่งเขาไม่อยากอยู่ในมุมตึก อยากเห็นแม่น้ำ เพราะมันเป็นมุมที่น่าตื่นเต้นของเขา ซึ่งเขาดูมุมนี้ไว้นานแล้วก่อนที่จะเจอไอซ์ เราก็ตามใจเขาเลย เพื่อนซี้ในวงการบันเทิงอย่างเอมมี่มรกตได้เปิดใจถึงไอซ์ขณะตั้งครรภ์ว่า
ชีวิตตอนนี้แฮปปี้ดี๊ด๊ามากๆ พร้อมทั้งบอกว่าไอซ์เป็นคนหุ่นดี ออกกำลังกายเยอะ ท้องอาจไม่ป่องเท่าใคร แต่สุขภาพจิตใจดีมากๆ สุขภาพดีทั้งคุณแม่และคุณลูก ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปต่างประเทศครั้งสุดท้าย คาดว่าจะไปประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่คุณหมอจะไม่ให้ไป ถามถึงประเด็นสามีมีแววว่าไอซ์จะพามาเปิดตัวกับเพื่อนๆไหม ก็ต้องถามสาวไอซ์กันเอาเอง ตนจะไม่หลุดอะไรทั้งนั้น ถามว่าหล่อไหมก็โอเคค่ะ แล้วแต่คนมอง สำหรับตนสามีก็คือหล่อที่สุดในสายตา ไอซ์เขาก็มองว่าสามีตัวเองหล่อที่สุด